สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดสมุสุคนเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องต่ายสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดคอนเทนต์เนาะขายคาแรมซอยพ่อค้าสิบจอกวะ <laughs> จักจะขายดีบ่ดีเนาะจักจะขาย
มาเด้อไอติมแซ่บเด้อ
จักสิเอิ้นลูกค้าจักว่าสิได้ลูกค้าเท่านี้เพราะว่าย่านเขารำคาญนะพี่น้องสิมาลองเบิ่งเนาะ ว่าสิขายได้จักจอกซื้อเด้อ เดี๋ยวสิมาลองเบิ่งเนาะเป็นจะได้พ่อค้าขายดีบ่ไปเลย
แหดีอยู่
คือบอเมียมาขายนำ
โอ้ยเมียกับป้าอยู่เพื่อนนะเนาะ
อืม
ครับ
นี่พี่น้องเพิ่นจ้างกระแดมจอกหนึ่งเนาะสีมาขายเพิ่นสิบจอกข้ามันไกลสิบจอกได้จ้ะไอ้บอสให้พี่ว่าจอกหนึ่ง
ยายชิบจอกกระเจ้ากัน
<laughs> เจ้า มาพี่น้องเอาเบิ่งกันได้แล้วก่อนไปทำส้มพัก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตายเลยเด้ออย่าเผาเด้อ งานอยู่บ่ มาจ้ามาจ้ากระแดมจอกน้อยสองพันจอกใหญ่หาพัน
จองหาพัน
จอกหาพันบ่จอกน้อยหาพันจอกใหญ่หาพันเนาะ มาเลยคนรอกินพี่ คนกี่ได้ซื้อเอง มาที่เด้
เอาเอา
ฮะ เอาจอกยัง
เป็นสองจอกพอดี
จอกใหญ่สองจอกว่ะนี่มาแต่สองจอกแล้วพี่น้อง
อ่านสามจอก
น่าสามจอกแล้วสามจอกแล้ว
เป็นปันอยู่พอดี
พี่จะบอกโอ้ยเอาไหมเอาไหมตักมาเป็น เอาคนที่ซื้อจอกไงซื้อ มาสามจอกเลยเนาะพี่น้องตอนนี้ ยังอีกเจ็ดจอก ท่านไอ้ก็มาซื้อแล้วโอ้คนรอกินไป
กับของเพิ่นแหละจอกหนึ่ง คนรอกินฟรีเด้อ
อ้าวพวกเรา พวกเรา พอดีเป็นสามหมดเป็นสี่ เอาอีกที่ไอ้มันเป็นสอง เอาอีกกันแหละเอาอีกแล้ว มาเลยมาเลยกระแลมนะจ้า คนรอกินพี่คนงามก็กินพี่คือกันแม่นบ่พ่อค่ะ
เดือนนั้นคนโฆษณาจ่ายเนาะ
เออเอา
เอออ้ายคือกัน
เอาเอาให้อายก่อนเพราะว่าละมาก่อนเด้ ทอนเงินพ่อค่ะทอนเงิน เอา เอามีบ่ผู้นี้บ่ อ้าวขอบคุณจ้า ใช่เลยมากระดิ่งมาจ้ามาจ้ากระแลมจ้า เออจอกสาว มาเลิกมาเลิกกระแลมเด้อ โอ้ยก็จะสีดำค่ะเหมือนกันเนาะ
แลมไอติม
กระแลมกระแลมกระแลม
ไอติมกะทิ
อย่าบอกใครๆเลยตีมือกล้องกันเลย
มือกล้องยันแหบตัง
กระแลมกระแลมกระแลม กระแลมเด้อกระแลมกระแลมกระแลม ไล่จักจอกนะ
สาม
สามจอกนะเนาะไล่สามจอกเลยตอนนี้ กระแลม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 เด้อโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วสอง เอาจักจอก จอกเดียวหมอนั่นเนี่ย หมอนั่นบ่ได้ซื้อเดี๋ยวสิซื้อให้เป็นเป็นอะไรวะ
สี่
เป็นเป็นหาจอกเอาจอกสามพันนั่นแหละ หมอนั่นมาน้ำกันเนาะเดี๋ยวสิซื้อให้จอกหนึ่ง นี่ลงขึ้นจากสี่มันจากสี่ได้หลาย
โมเมนต์อยากไปไหววะนี่ โมเมนต์เป็นหนี้สิบจอกอยากไปไหววะเนี่ย
เอา จ่ายมาสองพัน กระแลมกระแลมกระแล
หาสี่
ม กระแลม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  ซื้อบ่ โอ้ลูกเราลูกเราลูกเรานาน เอาเอา โอ้หมอหนุกดิดอกในบ่ จ้า นี่บ่มีก็มาทำกันกระแลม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 
ตัวไหนนี่วะ ตัวไหนนะ
มาพี่มาพี่มายืนท่านี่ผู้ใดสิซื้อเขามาพี่
สองจอกวะ
ย้ำมาพี่ย้ำไปไกลๆอีกเนี่ย ไกลจักจอกหรอปะ
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดสี่ยังอีกสามจอกแล้วพี่น้องกระแลมกระแลมกระแลม มาจ้ากระแลมจ้า กระแลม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  เอาวะ ไปจะเอาวะเด้อกระแลมเด้อกระแลมกระแลมกระแลม
เดี๋ยวมีมาเดี๋ยวมีมา
กระแลมกระแลมกระแลมมาเด้อกระแลม
เอานั่งเอาลูก
ไปเลยไปแท้ไปอีเจ้าระวังเบิร์ดไปเลยกินกระแลม
สิบ
โอ้ยคนขายซื้อมันกระลุกแล้วแนวนี่ กระแลมจ้ากระแลมกระแลม คนพ่อวันเขาสิอยากได้
ไอ้เสียง
ได้จักจอกนะ
เจ็ดจอก
เย็ดกระแลมกระแลมกระแลม กระแลม กระแลมกระแลม แน่ลูกค้ามาแล้ว เอาไอ้มาซื้อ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 กระแลมมาแลกเอาไปเงินเด้อ มาซื้อมาซื้อ อันสองอันสามมามากระแลมกระแลมกระแลม
สามพันก็มี เจ้าพีชแต่นะคนเจ้า สามพันกับหาพี่
ไล่ทิพจองเลยได้ดิอ่ะ
ตัวนี้หาตัวนี้สาม
เออกระแลมกระแลมกระแลม เอ้า
จะเจ้าพีชเนาะ
เออ ไม่อ้ายไปใช้มาผีกตี โอ้ขี้คุยได้เดียวดิ ไล่เจ้าหน้าที่ล่ะ เอ๊ะตอนนี้ก็มาพออ้ายเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง
ซื้อว่ากระแลมนี่ซื้อตี
เป็นบัสตรงนี้ กระด้างเฝ้าบัส
กระแลมกระแลมกระแลม อันสาม เอามาอันสามก็เอาเลี้ยงจ่ายให้ เอามาเอาอะไร
ขาก็ได้ใจดี
มาเอา สองพันบ่มีเงินสองพันบ่เออเอามา มาซื้อให้ กระแลมกระแลมกระแลม
มาค้าจะเสาร์ว่าจะไม่ขาย
นี่เด้ลูกค้าหือกำลังว่า
กระเป๋า
หลายๆเติบเลยดิ
เอาส่งตัวมาไม่ขาดไม่ขาเอา
ทีนี้ ขายบ่อย กระแลมก็ได้
โอ้ขายสิว่าจะได้
เออ
ไกลแล้ว
มาเอามาเอา
ร้านไส้ได้อีกกันนะ
บ่ร้านใส่บ่ เอา เงินก็บอกว่าจ่ายให้พ่อ เอาจอกสามบ่
เจ๋ใจใหญ่ดีพี่น้องเลย
เออแม่จะบอก
เพิ่นก็สร้างเพิ่นได้ไล่เลยพี่น้องก็เลยเป็น
งานจะบอก มาเลี้ยงเล็กหน่อยเนาะ
เลี้ยงนิดหน่อยเนาะ
ก็แต่ก็แต่
สุดยอดสุดยอด
กระแลมกระแลมกระแลม เอาวะ เออสิขายไปใส่มันจากกระแลมดิ มามา บอกมันไม่ดีเลยจักรยานไปเอาเงินมันจ้าใส่มัน เอา เนี่ยไม่เอาเงินให้หรอบอก
ไอ้จี
บอก กระแลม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 
ทำทั้งแปดจอกว่าจะสอง
กระแลมกระแลมจ้ากระแลม ได้ใช้เปลือกม้วนน้ำเดือดที่ไปบุได้บ่ มามาซื้อกระแลมจอกสามพันซื้อกระซื้อมาซื้อกระซื้อมามา ซื้อวะ อุดหนุนไปแล้ว มีเงิน เละอีน่าว่าล่ะจอกหาวะล่ะ จอกสามตาไอ้มันจอกสามไอ้บ้าน กระแลมกระแลมกระแลม กระแลมจ้ากระแลม นั่น ไอ้ดีเด้มาแล้วมาอีเดานี่ยังอีกสักจอกเดียว กระแลมกระแลมกระแลม เอาจอกเท่าไหร่ล่ะ สามหมอ จ้ามาเงินหัน นี่ข้าวเดียวพี่น้อง สิฮอดสิบจอกนะ แม่มากระดอกมาแม่มาซื้อกระแลมนี่ กระแลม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 โอ้มาแล้วผุดแดนมาแล้วกระแลมมาละ มาย่ามาพี่ เอาจอกเท่าไหร่ โอ้จอกสิบพันโอ้เอาสองจอก
ซิปตัวนี้ตัวนี้
เดี๋ยวจอกสิบ
อาจอกซิปหรอบ่
โอ้คนนอดใจใหญ่นี่ดิ
ใส่ก่อนจีบ่ได้ใส่ตัวนี้ ใส่ตัวนี้เนาะ
โอ้ใจใหญ่พร้อมเนาะเห็นบ่ตายเลยนะ กระแลมกระแลมกระแลม กระแลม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  สีน้ำข้านี่แบบว่าจัก กระแลมเด้อกระแลมกระแลมกระแลม กระแลมกระแลมกระแลม กระแลมดะเอาบ่ เอาบ่กระแลม บ่มีเงิน กินบ่ กินบ่มาเอา เอาให้มันจอกสามพัน ว่าอุ่นน้องสเตยอุ่นแน่มังกรหุ่น สบายดีเบิ้งซื้อไข่กินสบายดี
อ่านี่คือจอกซิปเนอะ
เอา เอาวันซื้อไข่กระแลมกระแลมกระแลม
เอาจอกได้ละฮะ
เอาจอกสาม สามใช่ไหม เอา มันกลายเลยเด้ฮัน
เท่าไรล่ะ
หลายเติบ คะแนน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  คะแนนคะแนนคะแนน คะแนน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  ยี่สิบสาม โอ้ผู้บ่าวรอมาซื้อน้ำเนาะ ไม่ไอ้บอยมานะแม่ตักดิ กระแลมกระแลมกระแลม
อากาศตักโบเป็นเนาะ
บ่ เอาวะละ มามาซื้อ เงินบ่พ่อบ่มามาซื้อเลยมาเลยเอาเลย สองวัน กระแลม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 
บ่มาก
แลมกระแลม ไม่เก้า กระแลมเนี่ย ฮะ กินอีกกี่จอกมันข่อยไม่ร้ายเลย กินนั่นแหละ กระแลมกระแลมกระแลมเออไอ้บ้านไอ้บ้านกินไม่ได้ไอ้บ้าน ถ่าย ยาวว่าถ่าย ได้อีกวะน่ะ ได้อีกวะน่ะ
ได้กินบ่ได้ป้าเอง
กระแลมกระแลมกระแลม กระแลมกระแลม กระแลมกระแลมกระแลม กินบ่กระแลมกินบ่ไปซื้อให้ ไปซื้อให้ มาพี่มาพี่มึงก็ยามาเลย ยาทำไมยา เอาว่าคะแนน ซื้อมาซื้อมาซื้อมาซื้อจอกหนึ่งเหรอเลี้ยงเปล่าเลี้ยงว่าคะแนนหน่อยจอกหนึ่งเหรอ
ไปนี่
เอามาสิบจอก ไปจะจอกหาผู้ใดมาซื้อหาเด้อสิบเด้อ จอกสามสี่เออห้าสามสิบจอกสามจอกห้าจอกสิบกระแดมกระแดมกระแดมพี่มาถ่ายค่ะนี่พี่แจ๊ค จอกสามพันสิบจอก ฮะ จอกสาม
สาม
สิบจอกว้าวเจ้าจอกโอ้เจ้าจอกพี่น้อง
สามพัน
มาเอามาเอามาเอา โอเคจอกสามสิบจอก โอ้ยอย่าทานมันไป ตักแล้วไว้ที่พ่อค้าเอามาสิเสิร์ฟนี่ เอาเศร้าจอกเลยเด้อเออ
อ่ะ
เออ มาเศร้าไกลแต่ได้นี่ ไปดังเงินได้เดี๋ยวบ่
ยัง
อาพี่ลูก คนร้อนเป็นใจ
เออ
กระแดมกระแดมกระแดม สองสี่
เป็นน้ำก่อนจะได้สิบ
พ่อกันอยู่ว่ากินสี่คนที่ยังได้กว่าสิบแรมกระแดมกระแดม ออกไปเด้อเด้อ คุณจ้า กระแดมกระแดมกระแดม กระแดมกระแดม ขอบคุณจ้า
เมาเมาหมดหรอวะนี่
ไปท่านเมาหัวก็ได้สิบจอก
จะเมาหมดบ่ ออกที่เขาจะขายกันคนเมาเนี่ย
ยัง
เมาเหรอ แล้วก็ลงมาจอก
เก้าจอก
เศร้าจอกพ่อพ่อที่ตั้งเอง เศร้าจอกสี่สิบสี่สิบจอกพี่น้องสี่สิบ
จะเมาหมดแต่ว่านี่เขาจะจะคว้าเขาออกที่เขาจะขาย
เมาแล้วบอกมาท่านเบิร์ดดีเมาเบิร์ดดี
ว่าเขาจะขายกำไรปะ
เมาว่าได้ซื้อป่ะน่ะ
ฮะ
เมาป่ะน่ะ
วันนี้ไปซื้อพวกนี้ไปเรียกไปซื้อแล้ว
ท่านเศร้าจอกมันท่านใจเรื่อง เดี๋ยวเหยียบดิ
แต่ได้จอเลยนี่
ที่ที่กระสีไปแล้ว
ไปแต่สิบ
แล้วก็เลยชิดจอก
ว่าเราจะเอาอีกข้าว เอาไปข้าว
สิบ
อ๋อเอาไปเอาไปพ่อเศร้าจอกว่ะ
คือบอก
คืออมเซนติวะ
ลืมมาตื้ม
เออ สั่นตะวันยังแมน เนี่ยก็ได้อันเดียว
เอามาเบิ้งพอแหละโอ้ลูกค้าขึ้นมารอแต่วะ
จอกสิบ
โอ้ตอนนี้ลูกค้ามาซื้อร้ายเติมเนาะโอ้ยจิถือหัวบ่ขาด <laughs> ป้าโถ มาแตะบ้านไหนเลยนี่ คันแยงปากเสบ อ๋อ ตอนนี้ก็ขายกระแลมซอยพ่อค้าได้หลายจอกเติมเนาะไปเท่าไหร่สามสี่สิบพุ่นเนาะ
สามสี่สิบจอกแล้ว
นี่แหละพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เด้อพบกันใหม่คลิปหน้าฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ในเด้อบ๊ายบายเบิ่งไอ้บอส